ตำบลลุ่มสุ่ม มีลักษณะภูมิประเทศเป็นทิวเขาสลับซับซ้อน พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าไม้เบญจพรรณที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ และมีแม่น้ำแควน้อยไหลผ่านตั้งแต่เหนือจรดใต้ ตำบลลุ่มสุ่มเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับแม่น้ำแควน้อย ราษฎรส่วนใหญ่ปลูกบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำ ซึ่งสมัยก่อนจะใช้การสัญจรทางน้ำ เนื่องจากยังไม่มีถนน สมัยนั้นประกอบกับพื้นที่มีลักษณะเป็นที่ลุ่ม ในช่วงฤดูฝนจะมีน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำทุกปี ราษฎรมีอาชีพสานสุ่มจับปลา เมื่อครั้นยามน้ำลดก็จะเห็นสุ่มเป็นจำนวนมากอยู่ในลุ่ม จึงเรียกว่าตำบลลุ่มสุ่ม ตำบลลุ่มสุ่ม ทิศเหนือ ติดต่อกับตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค และติดต่อกับตำบลช่องสะเดา อำเภอเมืองกาญจนบุรี ทิศใต้ ติดต่อกับตำบลศรีมงคล อำเภอไทรโยค ทิศตะวันออก ติดต่อกับตำบลสิงห์ อำเภอไทรโยค ทิศตะวันตก ติดต่อกับตำบลม่วงตี้ อำเภอไทรโยค และตำบลวังกะแจะ อำเภอไทรโยค ตำบลลุ่มสุ่ม มีหมู่บ้านจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้นจำนวน แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีพื้นที่การเกษตรที่เหมาะสำหรับปลูกพืชและผลไม้ที่สำคัญ ได้แก่มันสำปะหลัง ยางพารา อ้อย กล้วยน้ำว้า ด้านการท่องเที่ยว ตำบลลุ่มสุ่ม มีสถานที่ที่สำคัญหลายแห่ง ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ อาทิเช่น ถ้ำกระแส ถ้ำกระแส ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในตำบลลุ่มสุ่ม ที่โด่งดังไปทั่วโลก และเป็นจุดหนึ่งของทางรถไฟสายมรณะ ที่ถือเป็นอันซีนไทยแลนด์ ด้านแหล่งเรียนรู้ในชุมชน แหล่งเรียนรู้ในตำบลลุ่มสุ่ม มีประเภทแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ได้แก่แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ แหล่งเรียนรู้ทรัพยากรธรรมชาติ บ้านนางวิมลโพมี เป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ที่เป็นบ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ที่น้อมนำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้จนสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองและคนในชุมชน ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จนกลายเป็นพื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล กศน.ตำบลลุ่มสุ่ม ตั้งอยู่ที่ บ้านลุ่มผึ้ง หมู่ สาม ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี กศน.ตำบลลุ่มสุ่ม อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอไทรโยค และอยู่ห่างจาก กศน.อำเภอไทรโยค ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม องค์การบริหารส่วนตำบลลุ่มสุ่ม ได้ยกฐานะเป็นนิติบุคคล และเป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่น จึงได้ย้ายอาคารสถานที่ตั้ง มาอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หมู่ สาม ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ต่อมาในช่วงเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสี่สิบสี่ กศน.ตำบลลุ่มสุ่ม จึงได้ประสานทำหนังสือ ขอใช้อาคารสถานที่เก่า ขององค์การบริหารส่วนตำบลลุ่มสุ่ม ซึ่งมีที่ตั้งอยู่บริเวณวัดเขาน้อยชินราช และขออนุญาตใช้พื้นที่อันเป็นที่ตั้งของวัดเขาน้อยชินราช จากพระครูกาญจนสวัสดิ์โชติ เจ้าอาวาสวัดเขาน้อยชินราช ปัจจุบันมีนางสาวพัฒนาพร ทาสโก เป็นครูกศน.ตำบลลุ่มสุ่ม ที่รับผิดชอบในพื้นที่ตำบลลุ่มสุ่ม กศน.ตำบลลุ่มสุ่ม มีบทบาทสำคัญในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการเรียนรู้ของนักศึกษาและประชาชนในตำบล คอยขับเคลื่อนการศึกษาตามนโยบายและจุดเน้น ของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกาญจนบุรี ขอขอบคุณ นายธนวิทยาต้นสาลี ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอไทรโยค ที่คอยขับเคลื่อนการดำเนินงาน ให้กิจกรรมต่างๆ บรรลุตามวัตถุประสงค์ เป็นผู้ให้คำปรึกษาในการดำเนินงานโดยตลอด ขอขอบคุณค่ะ